เวลาที่เราเกิดความเครียดหรือไม่สบายใจอะไร และไม่รู้ว่าจะไประบายได้ที่ไหน วิธีแก้ที่ดีและได้ผลเป็นอย่างมากก็คือ ให้ออกไปหาอะไรที่มันสร้างสรรค์และสนุกสนุกทำครับ เราอาจจะชวนเพื่อนๆออกไปเที่ยวหรือไปกินเลี้ยงกัน ออกไปร้องเพลงคาราโอเกะ ออกไปเดินชมสถานที่ใหม่ๆ ไปด้วยกันหลายๆคน แบบนี้ด้วยความสนุกสนานเฮฮาจะช่วยขจัดความเครียดให้หายไปจากใจเราได้ในเวลาไม่นานครับ ซึ่งเวลาที่เรากำลังสนุกสนานอยู่นั้น ร่างกายของเราก็จะหลั่งสารแอนโดรฟินออกมาเพื่อทำให้ร่างกายของเราผ่อนคลาย ยิ่งถ้าได้ร้องเพลงแหกปากดังๆ ก็จะช่วยให้ร่างกายของเราและสมองของเราได้รับการผ่อนคลายได้เป็นอย่างดี ถ้าใครอยากจะระบายความเครียดได้แบบเร็วๆ แนะนำว่าให้ไปร้องเพลงคาราโอเกะ เอาเพลงที่มันๆ และร้องเพลงให้สุดพลังของเราไปเลยครับ แต่ต้องร้องให้ไพเราะและสนุกด้วยนะครับ ไม่ใช่แหกปากร้องอย่างเดียว ไม่งั้นแทนที่เราจะผ่อนคลายแต่อาจจะเป็นเครียดและเจ็บคอไปเปล่าๆ ต้องร้องให้สนุกและดังด้วย แบบนี้ถึงจะผ่อนคลายได้ดีครับ ส่วนใครที่ไม่ชอบร้องเพลงก็อาจจะหาอะไรที่เราชอบทำหามาทำก็ได้ครับ เช่น เล่นเกม เที่ยวห้าง เที่ยวทะเล เที่ยวน้ำตก ไปห้องสมุด ไปดูหนัง ชมกีฬา ไปทำบุญ หาอะไรที่มันสนุกสนุกทำไปเลยครับ และเราก็จะไม่เครียดอีก การทำแบบนี้จะเป็นการช่วยให้เราได้พักผ่อนจิตใจ ช่วยให้จิตใจของเราปลอดโปร่งได้ ช่วยรักษาสุขภาพจิตของเราได้เป็นอย่างดี ถ้าใครสนใจก็ลองนำวิธีนี้ไปใช้กันได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ